เนเงินโพสต์แล้วหลังโดนดราม่าถล่มแบบรัวๆลั่นฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ หลังเจอดราม่าถล่มแบบถาโถมไม่หยุดไม่ยั้งครับสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นทั้งดราม่านักร้องในค่ายครับแห่กันออกถึงห้าคนเพราะเงินไม่พอใช้รวมถึงดราม่าโดนเจ้าหนี้ตามทวงเงินที่แม่เจนนี่ไปหยิบยืมเมื่อหลายปีก่อนมาดราม่าเดือดไม่ใช่แค่เจนนี่ที่โดนเท่านั้นครับยังลามไปถึงเนเงินเจตรินแฟนหนุ่มของเจนนี่ครับโดนดราม่าหนักไม่แพ้กันทั้งโดนกล่าวหาว่าเกาะเจนนี่กินรวมถึงเรื่องร้อนๆครับอีกมากมายจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดโดยบุคคลใกล้ชิดของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับเผยว่าตอนนี้กำลังให้ทีมงานและฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลและหลักฐานบุคคลที่เข้ามาคอมเมนต์กล่าวหาให้ร้ายในทางเสียหายโดยจะนำมาพิจารณาในการดำเนินเอาผิดทางกฎหมายรวมถึงบุคคลที่มากล่าวหาโจมตีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเช่นกันล่าสุดใน Facebook ของเนเงินครับได้โพสต์ภาพหลังเจอดราม่าถล่มมารัวๆโดยได้โพสต์ภาพตัวเองในสภาพฟ้าสดใสพร้อมกับแคปชั่นว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอก่อนมีแฟนๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันจำนวนมากอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ